นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์โทรคมนาคมนั้นมองเลยนะครับว่าทางออกที่ดีที่สุดนั้นไม่ควรที่จะอนุญาตให้มีการควบรวมกันนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรเทพ เบญญาอภิกุลรองคณบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนาคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ครับว่ามุมมองที่นักวิชาการคงมองก็คือว่าการไม่อนุญาตให้ควบรวมกิจการจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดเลยครับเพราะผลการศึกษาก็ออกมาตรงกันว่าการควบรวมจะส่งผลลบต่อเศรษฐกิจการบริโภคและการแข่งขันอุตสาหกรรมโทรคมนาคมในตลาดโดยเฉพาะค่าบริการที่สูงขึ้นผู้ประกอบการก็จะไม่มีแรงจูงใจในการลงทุนเพิ่มเนื่องจากคู่แข่งมีน้อยทีนี้ก็เหลือแค่2รายใหญ่เท่านั้นเองครับส่งผลให้การพัฒนาในอุตสาหกรรมโทรคมนาคมและการเชื่อมต่อของไทยล้าหลังไปถึง10 ปีนี่เป็นกรณีศึกษาจากประเทศฟิลิปปินส์และก็เม็กซิโกนะครับและอาจจะส่งผลกระทบต่อ GDP ประเทศไทยให้ลดลงสูงสุดถึง 2% หรือติดลบถึง 2% ครับแต่เมื่อกสทช.ไฟเขียวไปแล้วก็ต้องมาดูว่ามาตรการและเงื่อนไขที่จะกำหนดออกมานั้นจะช่วยบรรเทาผลกระทบได้มากน้อยแค่ไหนแต่มีความกังวลนะฮะว่าจะสามารถบังคับใช้ได้จริงหรือไม่เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีหลายประเด็นที่กสทช.นั้นยังไม่สามารถขับเคลื่อนให้เกิดเป็นผลรูปธรรมและจับต้องได้อย่างแท้จริงนะครับ